สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Luna Origin กันอีกแล้วนะครับผม ในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคนที่เป็นผู้เล่นมือใหม่นะครับไม่ควรพลาดเลยนะ ว่ามีสิ่งใดบ้างนะครับที่ทำแล้ว ไอ ดี มันโตช้าแล้วเราเนี่ยก็ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะ ใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยต้องดูเลยนะครับผม ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่เติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูในเรื่องแรกก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของ quest หลักนะ การทำ quest ใน map เกินเลเวลนะครับมันส่งผลอะไรบ้างก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปตีมอนตาม quest หลักเลยนะครับ ก็คือไล่ทำ quest หลักไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยนะจนกระทั่งเลเวลของมอนเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจบมอนได้ภายในฮิตถึงสองฮิตนะ มันเลยใช้เวลานานในการจบ quest หลักนะครับ แล้วก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยน้อยด้วย เมื่อเทียบกับการที่เราปล่อยบอทตามพื้นที่ต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยอยู่พื้นที่ตรงนี้ใช่ไหมมันไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี จากการทำ quest หลักให้เสร็จนะครับผม เพราะว่า quest หลักของผมเนี่ยมันไป map ใหม่แล้ว ซึ่งผมไม่ไหวแน่นอน เลเวลของตัวมอนเนี่ยมัน เจ็ดสิบแปดสิบ ขึ้นแน่นอนครับ อาจจะตีสู้ไม่ได้ แล้วก็ถึงแม้ว่าตัวของผมเองเนี่ยจะยืนไหวนะ ไม่ตายนะครับ แต่การจบมอนหลายฮิตเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเสียในเรื่องของ เอ็กซ์ พี ในการเวล ถ้าใครที่อยากจะเร่งเวลเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ให้จับตี้กันเป็นกลุ่มแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของ เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เลย มันจะบวก สิบสี่ ให้เราเนี่ยตลอดเลยนะครับ ทุกๆแบบหนึ่งวิ ถ้าเกิดมีใครที่จบมอนตายแล้วก็จะได้ในส่วนของตรงนี้ด้วย เอ็กซ์ พี ก็จะขยับขึ้นตลอดแล้วก็จะไม่หยุดนิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำ quest หลักไปเรื่อยๆนานๆเนี่ยครับ มันจะช้ากว่าคนที่เขาปล่อยบอทฟาร์มใน map แบบนี้นะครับ มันจะทำให้คนที่ปล่อยบอทเนี่ยสามารถฟาร์มได้ เอ็กซ์ พี ที่มากกว่ากันด้วย อีกเรื่องหนึ่งคือ quest พื้นที่นะครับ quest พื้นที่เนี่ยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าใครทำพลาดเนี่ยมันอาจจะช้าได้นะครับ สมมุติว่าเราเนี่ยทำ quest นี้ใช่ไหมกดยอมรับไป แล้วมันรับได้สาม quest นะครับ สูงสุดเนี่ยสาม quest ใช่ปะถึงจะวนกลับมารับใหม่อีก ก็จะรับ quest นี้ต่ออย่างเงี้ย นั่นหมายความว่าไงครับ นี่ครับ monster มันจะไม่เหมือนกัน เราจะต้อง warp แล้วก็ไปตี monster แต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะ บางทีแบบมันสามร้อยตัวอย่างเงี้ยตีเสือดาว เราต้องไปตีมนุษย์โคลนดำอีกสามร้อยตัวนะครับ ซึ่งสลับ map กันหรือว่าสลับพื้นที่กันมันจะทำให้เราเนี่ยช้าตรงเนี้ยจุดหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำก็คือการเลือก monster นะครับผมที่มันตรงกัน สมมุติว่าผมจะเอา monster ตัวเนี้ยอ่ะกดยอมรับไป แล้วก็ไปดู quest ที่มันมี monster ตัวนี้ที่เหมือนกันแบบเนี้ยอีกหนึ่ง quest กดยอมรับ แบบเนี้ยเราตี monster ตัวเดียวก็ได้ถึงสอง quest แล้วครับ จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาได้มากขึ้น แล้วก็เลเวล อี เอ็กซ์ พี เนี่ยมาแบบพุ่งๆเลยนะสำหรับคนที่อยากจะแข่งเรื่องเลเวลนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของพวกคัมภีร์คูณหรือว่าใบคูณนะครับผมที่มันได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีประกาศแบบนี้ครับขึ้นมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ อี เอ็กซ์ พี drop บวก ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เที่ยงถึงสองโมงแล้วก็หกโมงถึงสองทุ่มแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะมาทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าหรือมาแค่ช่วงอีเวนต์ศุกร์เสาร์อาทิตย์แค่อาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวถ้าเกิดว่าอีเวนต์เนี้ยมันมาทุกอาทิตย์เนี่ยผมแนะนำให้เราเก็บตั๋วดองพวกนี้ไว้เลยเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไว้กดตอนช่วงเวลาที่มันคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้บวก เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจากตรงนี้นะมันจะทำให้เราเนี่ยเวลไวขึ้นสำหรับเรื่องใบคูณเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยเติมนะสายงบน้อยอะไรพวกนี้ครับให้เก็บใบคูณไว้เพราะมันหายากมันอาจจะต้องใช้ห้าสิบเพชรในการซื้อเลยแต่ถ้าเป็นสายเติมเนี่ยก็กดไปได้เลยครับสบายๆเลยนะอันนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรต่อไปก็คือในเรื่องของ skill นั่นเองเรื่องของ skill นี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเผลอไปกดพลาดนะครับ skill เนี่ยกด up level ไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันเฮ้ยเราไม่ได้ใช้ skill นี้อ้าวซวยเลยทีนี้เราจะ reset point ได้ไหมอ้าว reset point ไม่ได้อีกไม่มีของทำยังไงครับก็ไปกดซื้อแล้วพอเราไปซื้อปุ๊บเราไปดูโอ้โหมันใช้ที หนึ่งพันห้าร้อย โทปาสเลยแล้วเราเนี่ยหาโทปาสไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งแบบโทปาสเนี่ยจะเก็บไว้ซื้อพวกแหวนแต่งงานเพื่อให้ไม่ได้ เอ็กซ์ พี เพิ่มใช่ไหมไม่อยากเสียเวลากันตรงเนี้ยอันเนี้ยถ้าเกิดเรามือบอลแล้วก็มือลั่นไปแล้วเนี่ยมันอาจจะลำบากได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรดูแล้วก็ศึกษาให้ดีนะในการอัพ skill นะว่าเราเนี่ยควรอัพ skill ประเภทไหนแล้วก็อัพยังไงกันบ้างครับสำหรับทุกสายอาชีพเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นสายแบบ Battle Pass เติม pass อย่างเงี้ยซื้อนะครับของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัวอันนี้ด้วยครับอ่ามันก็จะมีมาให้ตอนที่เรารับรางวัลไปแล้วนะครับเนี่ย Battle Pass ตรงเนี้ยนะก็จะมีมาให้ฟรีหนึ่งครั้งให้เรากดใช้รีได้แต่ก็เสียเหมือนเดิมนะครับสามร้อยบาทเหมือนเดิมใครที่ไม่ใช่สายเติมเนี่ยต้องระวังเรื่องตรง skill ให้ดีนะครับเพราะมันจะ reset point ไม่ได้แล้วอาจจะถึงขั้นต้องรี skill ใหม่เลยนะครับเพราะว่าบาง skill เนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นที่ต้องใช้เหมือนกันนะสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของการตีบวกของนะตีบวกเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีของที่มันโหดๆเราก็อยากจะตีบวกให้มันถึงสิบแล้วก็ ถึงเท่าที่เราไหวอ่ะไวๆใช่ไหมล่ะแต่อย่าลืมนะครับเรื่องของเลเวลอาวุธเนี่ยมันมีให้เราเนี่ยเยอะมากๆเลยแปดสิบเอ็ด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราเวลไวแล้วก็เวลไปได้เรื่อยๆเนี่ยของแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีให้เรามาบ่อยๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นระดับ C ระดับ B ระดับ A ก็ตามหรือแม้กระทั่งสิบดาวเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะตีบวกอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องเป็นคนที่มีหินตีบวกเยอะด้วยแล้วก็ใบกันแตกที่เยอะด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้บวกสิบได้ง่ายขึ้นแล้วก็แถมมีสิบดาวด้วยเป็นอาวุธระดับท็อปเลยนะแต่ข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดเราเวลไวแล้วเราข้ามไปเลเวลห้าสิบหกแล้วเนี่ยของที่เราตีบวกไว้ก่อนหน้านั้นสมมุติว่าอันนี้คือเวลห้าสิบเอ็ดนะแล้วเราไปตีเลเวลยี่สิบหกอย่างเงี้ยครับค่าพลังมันก็จะต่างกันเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะตีบวกหรือทำอะไรพวกนี้ครับแนะนำเลยว่าอย่าเพิ่งทำอะไรตรงนี้นะสมมุติว่าเลเวลของเราเนี่ยมันตันได้สูงสุดห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดแล้วมันไปต่อเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเลยกว่าจะเลื่อนเวลทั้งๆที่เรากดคูณ เอ็กซ์ พี ไปแล้วอย่างเงี้ยครับค่อยมาตีบวกให้มันถึงสิบก็ได้เพราะเราจะได้ใช้นานขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ